สวัสดีคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม ใครที่เกิดวันจันทร์บ้างก็ร่วมกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฟังวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณเป็นภาพรวมนะครับ ไม่ได้ระบุดวงใครดวงหนึ่งนะครับ เป็นการดูเพื่อแนวทางแล้วก็เป็นการเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในของเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานรวมกันนะครับ ว่าชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาววันจันทร์เบื้องต้นเนี่ยเห็นในเรื่องของการอดทนและต่อสู้นะครับกับปัญหาหรือเดือนสิงหาคมอาจจะมีเรื่องนะครับให้คุณจะต้องเดินทางไปแก้ปัญหา นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลด้วย นะครับในณที่นี้ หมายถึงว่าสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะ ความสามารถการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางได้ดีนะครับรวมถึงทั้งคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านวาจานะครับแก้ไขปัญหาแล้วก็เป็นคนที่รู้รอบด้าน นะครับชาววันจันทร์ในเรื่องของการเงิน นะครับทางด้านของการเงินคนที่ อยากจะขายที่ดิน นะครับขายที่ดินขายที่ทางบอกได้เลยว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมคุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์มาจากที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าการเดินทางนั่นเอง นะครับรวมถึงทั้งที่ทำงานของคุณเนี่ยหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ โยกย้ายนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังทำงานประจำอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่าถ้าอายุงานมากๆมีโอกาสที่จะได้ปรับรับเลื่อนตำแหน่งในช่วงสิ้นปีนะครับหรือว่าในเดือนนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะครับสำหรับคนที่ ว่างงานก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ว่างงานว่างงานมานานมากหรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินเนี่ยนะครับคุณจะได้ถูกรับการแก้ไขนะครับหรือว่ารับการช่วยเหลือนะจากคนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณสนิทใจแล้วก็ไว้วางใจสามารถที่จะเข้ามาหยิบยื่น เกี่ยวกับการเงินให้กับคุณได้ นะครับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในเดือนสิงหาคมนะครับการเงินการหยิบยืมหรือว่าการไปเซ็นค้ำประกันต่างๆนะครับคุณอาจจะได้รับการเดือดร้อนหรือว่าได้รับความเดือดร้อนจากคนที่คุณไปค้ำประกันนำเรื่องความทุกข์ใจมาให้ นะครับเกี่ยวกับเครดิตหนี้สินเสียต่างๆนะฮะ ในเรื่องของสุขภาพนะครับสำหรับโรคประจำตัวนะครับหรือว่าแผลผ่าตัดผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดกระเพาะนะครับในเรื่องของอาการ เกี่ยวกับกระดูกนะฮะต่างๆ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ การยกของหนักก็ดีนะครับ หรือว่าการ ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเนี่ยก็คือให้ระมัดระวัง นะครับ ภาพรวมนะ ภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ ความรักช่วงนี้ต้องบอกว่า มันเป็นการ move on นะครับ หลายๆคนอาจจะ move on จากคนรักเก่านะครับ แล้วก็ มารักตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันผ่านๆมาเนี่ยนะครับ เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็ตาม คุณหยิบยกหยิบยื่นการเงินให้กับคนที่คุณรักเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ได้รับมาแบบ ถูกแทงข้างหลังนะครับ ถูกนอกใจ นะครับ แล้วก็ถูกในเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์นะ มันก็เลยทำให้เขาให้คุณเนี่ยในในเดือนสิงหาเนี่ย มันมีความรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นสำหรับชาววันจันทร์นะครับ แล้วก็มาโฟกัส ตัวเอง ดูแลตัวเอง ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะกลับมารีโนเวทตัวเองให้มีความสุข มีความสวยงามนะครับ หรือใครที่มีแผนอยากจะต่อเติมศัลยกรรมนะครับ เสริมจมูกนะ หรือว่าเกี่ยวกับการทำอะไรก็แล้วแต่ให้ให้ตัวเองได้ดูดีขึ้นมาเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเป็นเดือนที่ดีนะครับ กับการรีโนเวทตัวเองใหม่ กลับมายิ้มแย้ม กลับมาเพิ่มเติมความสดใส นะครับ ให้กับดวงของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาววันจันทร์ ก็เตรียมรับนะ เตรียมรับความเฮงความปังนะครับ อดีตที่มันผ่านๆมาในเรื่องของความผิดหวังเสียใจก็ ปล่อยผ่านทิ้งมันไปเลย นะครับ ขอให้ชาววันจันทร์ โชคดี นะครับ สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเป็นภาพรวมของดวงนะครับ นำไปปรับใช้นำไปประยุกต์ก็แล้วกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับ